สนับสนุนโดยซีมาครีม Lotus Impression
โอ๊ยคุณลุงไม่เป็นไรหรอกค่ะนั่งเถอะค่ะขอบคุณมากเลยแป๊บเดียวหนูยืนได้ค่ะ โอ้ยลุงคะหนูบอกเลยค่ะนั่งก่อนเถอะไม่เป็นไรหนูยืนได้จริงๆค่ะ โอ้ยคุณลุงบอกไม่ต้องไงคะหนูยืนได้
โอ้ย ไม่ได้ลุกให้นั่งอย่าไปขึ้นรถเมล์ รถเมล์เลยไปสามคันแล้วเนี่ย วนอยู่นั่นอะไรเอียมหมดแล้ว อุ้ยน่าเบื่อจริงเลยสองชั่วโมงมาคันด้วยรถเมล์
ขอโทษนะ
โอ้ยรอยาวเลยนี่เซ็งเลยเซ็งเลย อ้าวแล้วไปนั่งทำไมเนี่ย คนก็นั่งอยู่ก่อน ยืนอยู่ตรงไหนก็ยืนตรงนั้นดิ ไป
ไม่ได้ลุกไม่นั่งหรอ
เออตะคริวจะกินขาอยู่แล้วเนี่ย อดอยู่นั่นน่ะสองชั่วโมงมาคัน มีเวลาว่างแล้วนะ
สนับสนุนโดยน้ำผลไม้อมิตา กาแฟคอฟฟี่โกลด์ เมื่อมีอาการไอยาแก้ไอ แอล พี น้ำดำตราเสือดาว
ซ้ายขวาซ้าย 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 ทั้งหมด หยุด แถวตรง ตามระเบียบพัก
เฮ้ย
เอ้ยนี่อะไรกันนะดุกดิกทำไมไหนบอกว่าอยู่อย่างสบายนี่มันฝึกอย่างกับทหารเลยนะ
เฮ้ยส้มส้มอย่าพูดส้ม เฮ้ยอย่าพูด
ทำไม ทำไมฉันจะพูดไม่ได้อ่ะ
นี่ ใครใช้แกพูดอะไรส้ม
ทำไมอะปากของฉันฉันไม่ได้เป็นใบ้นะ
โรคย้อนแบบเนี้ยแกต้องโดนลงโทษ
เออ คุณดุ๊กดิ๊กครับส้มเพิ่งมาอยู่ใหม่ยังไม่รู้กฎอย่าเพิ่งทำโทษเขาเลยครับ
ยังเด็กใหม่แต่แกจำเอาไว้เลยนะว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปอ่ะ หากว่าพี่เลี้ยงสั่งให้ทำอะไรแกต้องทำตามได้ยินไหมทำตาม
แล้วถ้าฉันไม่ทำมันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเขาสั่งให้ฉันไปตายฉันก็ต้องไปตายงั้นเหรอ
ถูกต้อง
นี่มันอะไรกันวะฉันไม่อยู่แล้ว
อี
ไปไหน
คนที่ คน คนที่มาที่ที่ ที่ คนที่ คนที่มาที่นี่แล้ว ไม่มีทางหรอกที่จะออกไปได้
เพราะว่าที่นี่ตัดขาดจากโลกภายนอกคนที่นี่เป็นแต่โลกภายในไปฉันจะพาไปตรวจภายใน
ภายในไหน
ก็ภายในห้องไง
ใช่ที่นี่ตัดจากโลกภายนอกไม่มีวิทยุโทรทัศน์โทรศัพท์ถ้าจะหนีก็ต้องว่ายน้ำอย่างเดียว และฉันพูดไว้เลยนะว่าถ้าเกิดว่ายน้ำไปนะไม่เกินร้อยเมตรพวกแกจะต้องโดนปลาฉลามจับกิน
เพราะฉะนั้น เธอจะต้องอยู่ที่นี่ แล้วก็ตายที่นี่ ถ้ารู้เรื่องแล้วไปเข้าแถวเรียบร้อยไป
ใช่
มีเด็กออกไปหนึ่งคน แล้วรับมาหนึ่งคนมันจะต้องเหลือสี่คนเท่าเก่า ลองตรวจดูสิ
หมดแถวต้อง หมดแถวนับ
หนึ่ง
สองสาม
สี่
ห้า
เฮ้ยเฮ้ย ได้
แสดงว่ามีใครแปลกปลอมเข้ามาแล้วเด็กมีสี่คนมันนับถึงห้า
นั่นสิ
เช็คไหม
หัวแถวนับ
หนึ่ง
สองสาม
สี่
ห้าเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย หรือจะมีสายตรวจแปลกปลอมเข้ามาอย่างนี้เราเสร็จนะ
ใช่ไงดีอะนาย
หาตัวมันให้เจอ ถ้ารู้ว่าใครเป็นคนที่ห้าแล้วจัดการมาเลย
ได้หัวแถวนับ
หนึ่ง
สองสาม
สี่
ห้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เนี่ย ตีทำไมเนี่ย
ตบทำไมเนี่ย
ตีทำไมอ่ะ
ก็ท่านบอกเจ้าคนที่ห้ากระทืบได้เลย
ฉันเผลอนับไป
แล้วจะนับทำไมเราเด็กมีสี่คนนับได้สี่คนแสดงว่าเด็กครบครับ
อืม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 
อย่าคิดหนีเป็นอันขาด เข้าใจไหมทั้งเด็กใหม่เด็กเก่า อยู่
แล้วถ้าหนูไม่อยากอยู่ล่ะ
ถ้าคิดจะหนีไปนะ ก็ต้องเจอกระบองไฟฟ้านี่
นี่เอามาขู่หนูเหรอ
อย่างนี้เรียกขู่เหรอนี่กระบองไฟฟ้านะไม่เชื่อลองดูนี่ก็ได้
อะไรครับท่าน อะไรครับท่าน
ยืนอยู่ทำไมมายืนทางเนี้ย
ครับขอโทษครับ
โอ้ย
นี่มันของจริงหรือของปลอมเนี่ยดูเหมือนของปลอม
ถามของจริงหรือของปลอมนี่กระบองไฟฟ้าจริงๆทำให้เชื่อดูนี่
อะไรเนี่ยไปดูโอ้
อย่าไปล้อเล่นกับพวกมันนะขณะที่คนเก่าเนี่ยยังโดนกระบองช็อตจนตายเลยอะ
ใช่เด็กตายเหรอ
พี่เลี้ยงตายเด็กรอดอะ
อ้าว
แล้วแล้วตายยังไงอะ
กระบองไฟฟ้ามันรั่วไงก็เลยช็อตตัวเองตายสมน้ำหน้ามัน
แต่อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ใหม่ล่าสุดจากอเมริกาไม่มีช็อตไม่มีรั่วเพราะรุ่นนี้ติด safety cut เรียบร้อย
ทำตัวดีๆแล้วแกจะได้ผลที่ดีตอบแทนจากที่นี่ เหมือนเด็กที่หายไปหายไปเขาไปได้ดีกันหมดเดี๋ยวแกจะได้ดีแบบนั้น
ใจเปล่า
เจ้านายครับผมว่าเด็กเราน้อยไปเราน่าจะหาเด็กเพิ่มไหมครับ
เฮ้ย เชิญ ตอนนี้นะตำรวจเริ่มสงสัยเราแล้ว เราจัดการเด็กล็อตนี้ให้หมดก่อนเดี๋ยวค่อยหาล็อตใหม่มานะเดี๋ยวค่อยจัดการเดี๋ยวค่อยว่ากัน เข้าใจไหม
ครับนาย
แต่ว่าทุกคน มานี่ อย่าไปรุนแรงกับมันเพราะว่าอย่าให้มันบอกบอบช้ำอวัยวะทุกส่วนในร่างกายของมันมีค่าสำหรับเรา
ใช่ตับปอดม้ามหัวใจขายได้หมด ชิ้นละเป็นล้าน
เข้าใจไหมเอาละดูแลให้ดี นั้นฉันขอตัวไปพักผ่อน
ครับใช่
นะ
เอาละเด็กๆนั่งประจำที่ไปไปนั่งประจำที่ เร็วๆอย่าช้า เงียบๆ
กำลังหิวเลยน่าจะอร่อยนะ
เอออย่าเพิ่งคาดหวังมากนะเดี๋ยวเห็นอาหารนะก็หายหิวแล้ว
เตรียมทำใจไว้เลยมันไม่หรูเหมือนอย่างที่เธอได้ยินหรอก
โอ้ย นี่ พูดเล็กๆนะฮะมีอะไรก็กินไปเถอะไม่ต้องมาบ่นมากมาย
เงียบเงียบตวงเอาอาหารมื้อเย็นมา
ครับผม แอนแอนอาหารนะครับ และวันนี้เป็นอาหารพิเศษที่ตวงเนี่ยทำให้กับเด็กๆทุกๆคนได้ทานกันนะครับอ่ะ ชมอาหารของเราก่อน แต่แน่
เอาละตวงแจกจาน
นี่
นี่นี่จานเหรอ
อันนี้จานลายใหม่ครับอ่านี่อันนี้อ่า พร้อมที่จะทานกันหรือยังครับอ่า ตูชี้ใครจะเอาเพิ่มบอกนะจ๊ะอ่ะนี่ของหนูนะจ๊ะ
เด็กหิวแล้ว
ปานข้าวปาน
อ่าโอเคอ่ะอันนี้ของเธอ อ่ะกินได้เลย
นี่จะกินเข้าไปได้ยังไงเนี่ยอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
ทนทนกินเถอะถ้าเกิดไม่กินก็อดตายอ่ะ
อืม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพวกเราไอเด็กผีมาแล้วช่วยจัดการแล้ว
เฮ้ย
ไอเด็กผี
มันมาอีกแล้วเหรอไปไปไป
ไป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 เลยไปไหน ไปไปทางโน้นเลยเฮ้ยนี่อย่าดุกดิกนั่งกินข้าวอยู่นี่นะห้ามหนีไปไหนนะกินเสร็จแล้วต้องอยู่ตรงนี้ถ้าเกิดฉันกลับมาแล้วไม่เจอใครแล้วก็ไอ้คนที่นั่งอยู่ข้างๆก็เจ็บตัว
เด็กผีมา
แล้ว แล้วเด็กผีมันคืออะไรหรอ
อ๋อเด็กผีก็คือเด็กแมนยูไง
เฮ้ย ใช่อย่างนั้นอย่าล้อเล่นดิ
โอ้เราก็ไม่รู้นะว่าเด็กผีคืออะไรแต่มันมาทีไรเนี่ยพี่เลี้ยงเนี่ยวุ่นวายทุกทีเลยอ่ะ
ใช่
เราไม่เคยเจอเลยนะ
อ้าว แล้วแล้วเด็กผีมันเป็นใครอ่ะ
เด็กผีอ่ะมันก็คือไอเด็กที่พวกคิดจะหนีไงแล้วพอหนีไม่พ้นอ่ะมันก็ไปตายแล้วก็กลายเป็นเด็กผีไง
แล้วเขาตายยังไงอ่ะ
มีมีคนเล่าให้ฟังนะว่าเด็กพวกนั้นอ่ะพยายามจะหนีหนีไปจนมุมอ่ะไปที่หน้าผาแต่เด็กไม่ยอมโดนจับไงก็เลยกระโดดหน้าผาตายกันหมดเลยอ่ะ
ใช่แล้วพวกเราอะนะ ก็เชื่อว่าวิญวิญญาณเด็กพวกนั้นน่ะมาก่อกวนพวกพี่เลี้ยงนี่แหละทำให้พี่เลี้ยงวุ่นวายเนี่ย
เออ
เออแต่เราก็ไม่เคยเจอสักทีนะ
ใช่
เออ เด็กผีเนี่ยใช่หน้าตาแบบแบบ แบบนี้หรือเปล่าอ่ะ
แบบนี้เลยเด็กผี
เดี๋ยว ไม่ต้องตกใจ ผมไม่ใช่เด็กผีครับ
เราเป็นเด็กอะไรอ่ะ
ผมเด็กหงส์ครับ แต่ว่าพวกคุณมีโอกาสที่จะหนีแล้วผมว่าพวกคุณหนีไปกับผมเถอะครับ
อยู่แถวนี้หรือเปล่าวะ
ไปไปไปทางนี้นะ
เฮ้ย
เฮ้ยไปไหนวะ
เฮ้ย ไอ้พวกเด็กผีเข้ามาแถวนี้เปล่า
เข้ามาค่ะ
ไปไหน
ไปทางนี้
เฮ้ยมันไปทางนู้นเว้ย
เฮ้ย
ไปไปทางนี้นี่ไหนแล้วไปนี่
เฮ้ยอยู่ไหนวะ
นี่ยายดุ๊กดิ๊กนี่เฮ้ยไม่ต้องกินข้าวแล้วนะแล้วก็พาเข้าห้องด้วยห้ามออกจากห้องด้วยเข้าใจไหม
อะไรอ่ะ
สนับสนุนโดยรองเท้าแกมโบสไปเดอร์
เรื่องที่พลาดวันวาน ผ่านมาแล้วเพียงใด
เฮ้ย เป็นไง มัวแต่ล่ำลาลูกอยู่นั่นแหละ ลีลาลีลาเหลือเกิน ฮะ เป็นไง ฝนฝนพยงพายุมาเลย ไม่ต้องกลับกัน ไอ้แค่ล่ำลาลูกเนี่ยฮะจะลีลาอะไรหนาก็ไม่รู้ เนี่ยไอ้คำว่าลีลาเนี่ยนะปล่อยให้เป็นหน้าที่ของตั๊กเขาคนเดียวก็พอแล้วเป็นไงฉันก็เลยไม่ได้กลับไม่ต้องได้กลับกัน
นี่คุณจะบ่นอะไรนักหนาเนี่ยฮะแล้วผมจะไปรู้ได้ไงอ่ะมันจะมีพายุมันจะมีฝนผมไม่ได้อยู่กรมอุตุนี่ฮะ คุณนี่อะไรกันนักหนาเนี่ยฮะบ่นบ่นบ่นอยู่นั่นแหละอยู่บ้านเนี่ยผัวไม่ให้พูดหรือไงฮะ
แน่ฉันบอกคุณให้นะ ฉันไม่มีผัวผัวฉันมันตายไปแล้ว
นี่ขอโทษนะครับคุณดารณี ผมอยากจะรู้จริงๆว่าคุณมาจงเกียรติจงชังอะไรผมนักหนาผมไม่ทำอะไรให้คุณ
เดี๋ยวว่าฉันอย่างงู้นอย่างนี้เลยนะคุณจะว่าฉันน่ะเป็นพวกสอดรู้สอดเห็นก็ได้ แต่ฉันถามคุณหน่อยนะ ทำไมคุณถึงทิ้งลูกทิ้งเมียไป
นี่ ผมก็ไม่ได้อยากจะทิ้งลูกทิ้งเมียหรอกนะแต่ว่า ผมไม่อยากให้เมียกับลูกผมเนี่ย ต้องโดนคนนู้นคนนี้เขาว่าว่ามีพ่อเป็นนักเลง
อ่ะ แล้วคุณเป็นนักเลงทำไมอ่ะ เป็นทำไม
ผมก็ไม่ได้อยากเป็นหรอกนะนักเลงอ่ะแต่ว่าเหตุการณ์มันพาไป
เหตุการณ์มันพาไป แล้วเหตุการณ์มันเป็นไรฮะมันเป็นพ่อเป็นแม่คุณหรือไงคุณต้องเชื่อมันเนี่ยฮะ
มันไม่ใช่อย่างนั้นผมหมายความว่าคือแบบว่ามันเหตุการณ์มันบังคับอ่ะมันบังคับอ่ะ
คุณพูดอะไรมาเนี่ยฉันไม่อยากจะเชื่อคุณหรอกอ่ะอ่ะแล้วถ้าอย่างนั้นทำไมคุณไม่ไม่กลับมาหาลูกหาเมียบ้างอะ
คุณรู้ได้ไงผมไม่กลับไปหาลูกหาเมียผมก็ไปหาเขาตลอดอ่ะแต่ผมไม่อยากให้เขารู้เท่านั้นแหละ และอีกอย่างนึงนะ ผมก็ไม่ได้อยากเป็นนักเลงหรอก แต่ว่าเหตุการณ์มันบังคับจริงๆวันนั้นน่ะผม ผมต้องไปติดคุกข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนา
หืม ฆ่าคนตายฮะ อย่างคุณเนี่ยนะ มันไปปล้นไปจี้เขาจะเอาทรัพย์สินเขาใช่ไหมล่ะโอ้
ผมไม่ได้ทำอย่างนั้นนะ ผมไม่ไปปล้นไปจี้ไปเอาทรัพย์สินใครทั้งนั้นแหละแต่ว่าพวกมันกำลังจะทำร้ายลูกสาวผม ผมก็เลยเข้าไปขวางเอาไว้ แต่มันขัดขืนมันต่อสู้ผมผมก็เลยยั้งมือไม่อยู่พลาด ก็ ต้องฆ่ามันตาย แต่เรื่องนั้นมันไม่สำคัญหรอกนะมันสำคัญตรงที่ว่าลูกสาวผมปลอดภัยก็พอแล้ว และอีกอย่างหนึ่งเนี่ย เขาก็ยังไม่รู้ด้วยว่าพวกมันน่ะ มันกำลังจะข่มขืนเธอ
ไอเหตุการณ์แบบนี้คุณไม่คิดจะเล่าให้ลูกให้เมียคุณฟังบ้างเหรอ
ผมก็พยายามจะเล่าให้เธอฟังอยู่นะแต่ว่า ยังไม่มีโอกาสดีๆเลย
เฮ้ย ยังไงก็แล้วแต่นะฉันก็ต้องขอโทษคุณด้วยอ่ะ
จะขอโทษผมเรื่องอะไรอ่ะ
คือที่ฉันมองคุณผิดไปอะสิ ฉันไม่คิดว่าคุณจะเป็นคนดีอะ แต่หน้าตาอย่างคุณน่ะ ใครเห็นก็ต้องคิดว่าเป็นคนสันดานไม่ดีทั้งนั้นแหละ
ผมว่าคนอื่นเขาคงไม่คิดอย่างนั้นหรอกจะมีแต่กับคุณคนเดียวนั่นแหละ
ใครที่ไม่เป็นฉันนะเขาไม่รู้หรอก ลองได้มาเป็นฉันสิแล้วเขาจะรู้ว่าฉันมองไม่ผิด
เอ๊ะ นี่คุณพูดอะไรของคุณนะผมไม่ใช่ผัวกันนะฮะที่คุณจะมาคิดอย่างนี้
อ๋อคุณอย่าหวังสูงนะอ๋อคิดจะมาเป็นผัวฉันเหรออย่าคิดนะว่าฉันกลับมาได้แล้วฉันมาติดเกาะกับคุณเนี่ยแล้วจะลงเอยด้วยการเป็นผัวเมียกันเหมือนในละครไม่มีทางหรอกนิยะอย่ามาหวังสูงแม้แต่ขาอ่อนฉันคุณไม่มีทางได้เห็นหรอกอย่า
นี่คุณดารุณีขอโทษนะที่พูดมาเนี่ยดูละครมากไปหรือเปล่าฮะ
เฮ้ย เฮ้ยคุณ คุณได้ยินไหม ได้ยินเหมือนฉันได้ยินไหม
เสียงหวอเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นอ่ะ
ใครมาขายเกี๊ยวเหรอ
เกี๊ยวบ้าอะไรจะบ้าเหรอ เหมือนเหมือนเสียงหวอเตือนอะไรสักอย่างอ่ะ
อุ๊ยฉันว่าเราหลบก่อนไหม
หลบก่อนดีกว่า
เอ้าโอ้โหตาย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 ไปไงเนี่ยเหลือก็ไม่มีโอ้ยตายแล้ว
เฮ้ยมันมาแถวนี้ดิวะหาไป
มาแล้ว
เฮ้ย
ไปไหนวะ เฮ้ยเรือกระโดดลงน้ำไปแล้ว
โอ้ยมันหนีไปได้ไงวะไอ้ดวง
โอ้ย นี่ก็ตอนที่ฉันจับมันกำลังจะพามันอยู่แล้วไอเด็กเวรเนี่ยมันหนีไปได้อะสิ
โถ่แล้วทำไมไม่จับมันมัดไว้วะก็รู้อยู่ว่าสินค้าต้องส่งพรุ่งนี้เฮ้ยยังไงกันแล้วแต่ต้องตามหัวตามตัวมาให้เจอ
เฮ้ยงั้นเอางี้ฉันว่าใช้สุนัขดมกลิ่นดีกว่าเอาไหม
เออ
ได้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 
บอกว่า
เฮ้ย เฮ้ย เอาสุนัขดมกลิ่นมาหนึ่งตัว เข้าใจไหมเร็วๆด้วย
วอสองทราบแล้ววอสองเรียกวอแหวน
เนี่ยวอแหวนทราบแล้ววอแหวนบอกให้วอสองเอาสุนัขดมกลิ่นมาหนึ่งตัวเข้าใจไหม
วอแหวนหาไม่เจอเจอแต่ไอติมวอได้ไหม
โอ้ เอามาทำไมไอติมวอเอามาทำไม
โอเครับทราบไปเดี๋ยวนี้
เร็ว
เฮ้ยมาแล้ว
อ่าดีมากอ้าวเฮ้ยแล้วสุนัขดมกลิ่นนะ
สุนัขไหนอะ
เอาก็ไอ้รถเวลเลอร์ตัวเก่าไง
จะบ้าแล้วฉันเพิ่งจะแล่เนื้อไปทำหมากระทะให้พวกแกกินไปเมื่อวานนี่ไง
อ้าวโอ้แกฆ่าหมาให้พวกฉันกินเหรอ
ฉันไม่ได้ฆ่าหมามันตายเอง
อ้าวแล้วมันตายได้ไงอะ
มันเป็นขี้เลือน
โอ้ย บ้าแกฆ่าหมาให้พวกฉันกินฉันไม่ว่าหรอกแต่นี่มันเป็นขี้เลือนด้วย
เป็นขี้เลือนแกกลัวเหรอ
ทำไม
มันจะไปยากอะไรแกก็ตำกำมะถันกินกับน้ำมันเครื่องลงไปเดี๋ยวขี้เลือนก็หาย